เฮ้ย รสชาติแบบนี้ล่ะ ว่าแล้วเชียว ไก่ทอดกับเบียร์ดีกับเส้นสายจริงด้วย ให้ความรู้สึกทั้งมึนทั้งหอมทั้งหอมทั้งมึน แต่ว่าคือความรู้สึกคิดถึงมากกว่า
นี่ <coughs> เธอยังมีเวลาคิดถึงอีกเหรอ ไม่ใช่ว่าเธอสัมผัสความรู้สึกนั้นทุกวันสองวัน
นั่นสิ คนอื่นจะนึกว่าไม่ได้แตะต้องไก่ทอดกับเบียร์มาหลายเดือน
เถ้าแก่คะ ฉันขอไก่ทอดกระเทียมแล้วก็เบียร์สามลิตรเพิ่มค่ะ
โอ๊ย นี่
ได้จ้า
ยังจะกินอีกเหรอ นี่เธอจะไม่กินไก่ทอดอีกแล้วหรือยังไงอ่ะ อีกอย่างถึงเราจะสอบเสร็จแล้ว แต่ก็ต้องทบทวนเนื้อหาของวันนี้ด้วยนะ ไม่ต้องกินแล้ว ไปกันเถอะ ว่าไง
นี่ ไปอะไร เพิ่งได้ยกเลิกเคอร์ฟิวก็ต้องเที่ยวต่อสิ
เธอมีเคอร์ฟิวอะไรอีกอะนึกไม่ถึงฮะ
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。